วันนี้ณบริเวณบ้านแม่ละคี ตำบลแม่ละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานในพิธีปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก รองอธิบดีกรมป่าไม้ ข้าราชการฝ่ายตุลาการ ทหาร ตำรวจ พลเรือน แม่บ้านมหาดไทย นักเรียน นักศึกษา ภาคเอกชน และประชาชน ในพื้นที่จังหวัดตาก ร่วมกันปลูกป่าบนพื้นที่กว่า เจ็ด ไร่ จำนวน สามพัน ต้น เช่นต้นอินทนิน ต้นไม้แดง ต้นว่า ต้นยางนา ต้นกะละปะพฤกษ์ และต้นเสี้ยวดอกขาว เพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาการปลูกพืชเสพติด และการบุกรุกพื้นที่ป่าเปลี่ยนพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมให้เป็นพื้นที่ต้นแบบการเพิ่มพื้นที่สีเขียวที่คำนึงถึงให้คนอยู่กับป่าได้อย่างเกื้อกูล ซึ่งสอดคล้องตามแนวทางพระราชดำริ โดยใช้รูปแบบโครงการหลวงหรือ Royal Project Model โดยการสร้างอาชีพให้แก่เกษตรกร ส่งเสริมการปลูกป่าร่วมกับไม้เศรษฐกิจเพื่อให้เกิดความมั่นคง เสริมสร้างให้ประชาชนในพื้นที่มีจิตสำนึกและตระหนักถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศอย่างยั่งยืน จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานการประชุมติดตามความก้าวหน้าในการพัฒนาพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตาก ซึ่งเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงต้นแบบแห่งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ในการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในถิ่นทุรกันดารให้สามารถเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ ทั้งเส้นทางการสัญจร ระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน และการสาธารณสุขฟื้นฟูระบบนิเวศ และส่งเสริมอาชีพเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นราษฎรชาวไทยภูเขา เผ่าปกาเกยอ ปัจจุบันมีเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครัวเรือน มีรายได้หมุนเวียนกว่า สาม ล้านบาทต่อปี จากการพัฒนาและส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจ เช่นกาแฟ เบบี้ฮ่องเต้ กวางตุ้ง คะน้าฮ่องกง กะหล่ำปลี สตรอเบอรี่ และเสาวรสหวาน รวมถึงการแปรรูปผลผลิตนอกจากนี้มีการส่งเสริมงานหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้านอีกด้วย ในการนี้องคมนตรีมีข้อเสนอแนะในการทำงานแบบบูรณาการในด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน เพื่อสนองพระราชประสงค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการช่วยเหลือราษฎรชาวไทยภูเขาให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม